การจัดการความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งโพรง โดยนางสาวศุภาวดีสุทธิแสนเกษตรอำเภอสองแควค่ะ ผึ้งโพรงเป็นผึ้งที่มีขนาดกลางนะคะ ใหญ่กว่าผึ้งมิ้ม แล้วก็เล็กกว่า ผึ้งหลวง สร้างรังอยู่ในที่มืด แล้วก็มีจำนวนรวงตั้งแต่ สามถึงสิบห้า รวง มีประชากรผึ้ง ต่อรังจำนวน ห้าพัน ถึง สามหมื่น ตัว ส่วนมากจะสร้างรังอยู่ในโพรงหินหรือโพรงไม้ ภายในรังนะคะ จะประกอบด้วยผึ้งจำนวน สามวรรณะนะคะ ได้แก่ผึ้งนางพญานะคะ จะมีหน้าที่ผลิตไข่ ผึ้งตัวผู้นะคะ มีหน้าที่ผสมพันธุ์ คือวรรณะสุดท้ายก็คือผึ้งงานนะคะ มีหน้าที่หาอาหาร ทำความสะอาดรัง ป้อนอาหารให้กับผึ้งตัวอ่อน แล้วก็สร้างซ่อมแซมรัง เฝ้าและก็ระวังป้องกัน ศัตรูให้กับรังนะคะ โดยทั่วไปจะให้น้ำผึ้ง สามถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อรังนะคะ โดยเฉลี่ยก็คือ เจ็ด กิโลกรัมต่อปี การใช้ประโยชน์ทางโภชนาการนะคะ น้ำผึ้งเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานสูง ซึ่งมีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลกลูโคส สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังประกอบไปด้วยโปรตีน แร่ธาตุกรด และส่วนประกอบอย่างอื่นที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ สรรพคุณทางยา น้ำผึ้งใช้รักษาแผลเรื้อรัง รักษาโรคเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบ ใช้ผสมยาแก้ไอ ขั้นตอนการเลี้ยงผึ้งโพรง หนึ่ง ให้เลือกสถานที่ที่ตั้งรังผึ้งโพรง โดยให้เลือกพื้นที่ที่มีพืชอาหารของผึ้งโพรงอุดมสมบูรณ์นะคะ สอง การหาผึ้งโพรงมาเลี้ยงสามารถเลือกทำได้โดย การล่อผึ้งหรือการจับผึ้งเข้าคอนเลี้ยง สาม การดูแล รังผึ้งโพรงนะคะ ควรตรวจรังผึ้งทุกๆสิบวัน โดยให้ตรวจในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเมื่อผึ้งเข้ามาอาศัยแล้วนะคะ การจัดการผึ้งโพรงสามารถวางรังล่อเพื่อให้ผึ้งโพรงเข้ามาอาศัย จะใช้พื้นที่น้อยและก็สามารถวางได้ทั้งในที่ร่มและก็บริเวณพื้นที่การเกษตร สำหรับวิธีการเก็บน้ำผึ้ง ผึ้งโพรงนะคะจะสร้างรวงอยู่ใต้ฝารัง เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวให้สังเกตดูนะคะว่าจะมีผึ้งงานออกมาอยู่บริเวณปากทางเข้ารังนะคะ เมื่อเห็นว่ามีผึ้งอยู่ทางปากทางเข้ารังแล้ว ให้หงายฝารังตัดเอาเฉพาะส่วนรวงน้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของตัวหนอนแล้วก็ดักแด้ให้นำเก็บไว้ในรังเหมือนเดิมนะคะ นำส่วนที่เป็นน้ำผึ้งมาสับลงบนตะแกรงกรองสแตนเลสเพื่อให้น้ำผึ้งไหลออกมา แล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นนำมาบรรจุไว้ในภาชนะที่ปิดสนิท เพื่อเก็บไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือนหรือว่าจำหน่ายต่อไปนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการจัดการความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งโพรงที่นำเสนอนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ให้กับทุกท่านที่ รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ